สวัสดีค่ะทุกคน special คลิปวันนี้จะเป็นซีรีส์นะคะ บอกก่อนว่าอ่าจริงๆแล้วตั้งใจว่าจะมาไลฟ์สอน แต่รู้สึกว่าการไลฟ์เนี่ยมันน่าจะทำให้เราเหมือนแบบ เดี๋ยวมันก็ต้องลบอะไรอย่างเงี้ยป๊อปก็เลยแบ่งเป็นตอนๆมาเป็นคลิปให้คุณได้เรียนรู้ แล้วก็กลับมาดูซ้ำๆได้ แล้วก็คลิปหนึ่งมันก็จะไม่ยาวมากนะคะ ซีรีส์นี้จำได้ไหมมันมีอยู่โพสต์หนึ่งที่ป๊อปโพสต์เรื่องยิ่งใช้ยิ่งรวยแหละป๊อปจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งไม่ได้ลืมนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็ร้อยเรียงแบบหลายเรื่องมา จนตัดสินใจแล้วว่าไม่ไม่ไลฟ์สอนแล้ว เดี๋ยวป๊อปจะมาทำเป็นคลิปเป็นซีรีส์ให้คุณ น่าจะมีสักประมาณ ห้า บทนะคะ แล้วแต่เนาะ ถ้าแล้วถ้าเรื่องขยายก็ตามเก็บให้ครบแล้วกันเนาะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดนะคะ ก็กดติดตามไว้หรือแชร์เก็บไว้นะคะ เพราะว่าเราน่าจะปล่อยซีรีส์วันละคลิป หรืออาจจะสองวันคลิปหนึ่งเนาะ แต่บอกเลยว่ามันจะเป็นเหมือนเนื้อหาคอร์สย่อยๆได้เลย แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวป๊อปอาจจะมารวมให้ไว้ แล้วก็ไว้เผื่อให้ใครที่มาย้อนหลัง แล้วก็ได้เรียน เอ่อ เป็นคลิป อ่า อยู่ในช่องสีแดงดีกว่าเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าป๊อปจะพยายามแบบให้เราใช้งานได้ง่ายที่สุด แล้วก็กลั่นออกมาจากสมองที่ อ่า พยายามจะดูดทุกสิ่งอย่างคลายออกมาให้มาเป็นบทย่อยๆความรู้ให้พวกคุณให้ได้เยอะที่สุด เอาเป็นว่าหวังว่าซีรีส์ยิ่งใช้ยิ่งรวยนี้จะทำให้พวกคุณเข้าใจมากขึ้น จะทำให้พวกคุณ อ่า เริ่มเห็นกระจกของตัวเองนะ กระจกการเงินของตัวเองที่มันจะสะท้อนกลับมา แล้วมันเกิดจาก อ่า เล่ามาก่อน มันเกิดจากว่าป๊อปอะ อ่า เมื่อก่อนเนี่ยนะ ก็ตามหา ตามไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมนะ แต่คิดว่าใครที่มาเจอป๊อปในคลิปนี้เราน่าจะมีการเงินคล้ายๆกัน ว่าเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความรวย อ่า เมื่อก่อนเนี่ยกระดากปากมากเลยนะ เราจะมาพูดคำว่า เฮ้ย ฉันอยากรวยอะไรเงี้ย รู้สึกเป็นคนโลภ ก่อนอื่นคุณต้องปรับ mindset เรื่องนี้ก่อน ว่าการที่คุณอยากมีเงินเยอะๆ การที่เราใช้คำว่าเราอยากรวยมันไม่ใช่ความโลภค่ะ จริงอยู่ว่าความสุขทุกๆความสุขมันไม่ได้จะต้องขึ้นอยู่กับเงิน แต่เงินคือปัจจัยหนึ่ง เงินคือ เอ่อ วัตถุ เงินคือสิ่งของ เงินคือพลังงาน เงินคือสิ่งที่ทำให้เราแลกความสุขความสบายนั้นได้ค่ะ อันเนี้ยคุณต้องปรับ mindset เรื่องนี้ก่อน เพราะว่าถ้าคุณยังเป็นหนึ่งคนเหมือนป๊อปสมัยก่อนที่พอเราจะพูดว่าเราอยากรวย หรือว่าเรา เอ่อ อยากมีเงินเยอะๆ เราทำให้เรารู้สึกผิด ทำให้เรารู้สึกกระดักใจว่าเฮ้ย คำนี้มันทำให้ฉันดูเป็นคนโลภนะอะไรเงี้ย เพราะ mindset นี้มันเลยทำให้คุณน่ะขาดเงินตลอดเวลา อ่า แต่ก่อนเราไม่ได้พูดกันถึงเรื่องความโลภแบบไม่ดีนะ แต่เราพูดกันถึงเรื่อง mindset ที่เกี่ยวกับเงิน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกการทำของเราส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องใช้เงิน จริงไหม หลายคนบอกว่าไม่เอาและ พอและชีวิตนี้ รู้สึกว่าเท่านี้ก็คือพอได้อยู่บ้าน อ่า ได้ดูแลแม่ อ่า ได้ อ่า ไปเที่ยว อ่า แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าเวลาที่คุณไปเที่ยว หรือคุณก้าวออกจากบ้านจริงๆมันไม่ต้องก้าวหรอกอยู่ในบ้านบางครั้งคุณยังต้องใช้เงินเลย สิ่งที่พูดคือไม่ได้หมายความว่าให้คุณแบบเลิก เลิกคิด หรือว่าให้คุณเริ่มรู้สึกแบบอะไรฉันเป็นคนพอเพียง พอเพียงค่ะ แต่แค่คุณต้องมี mindset ที่ถูกก่อน เพราะชีวิตยังต้องใช้เงิน แม้กระทั่งคุณไปบวชอ่ะ อ่ะนี่พูดเรื่องจริงเลย แม้กระทั่งคุณไปบวช คุณยังต้องใช้เงินเลย ป๊อปเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ไปบวช ที่ไปวัด ไปถือศีล และในทุกๆครั้งที่เราไปวัดไปถือศีลน่ะ เราก็ยังจะต้องชำระหนี้สงฆ์ถูกไหม คุณจะบอกว่าวัดป่า วัดป่ากินข้าวไหมคะ ถูกไหม อันนี้เราพูดกันตามแบบสัจธรรมปกตินะ ที่ป๊อปต้องการสื่อตรงนี้คือป๊อปแค่อยากจะบอกว่า mindset หรือความคิดของเราเองต่างหาก ที่มันเป็นตัวผลักเงินออกจากตัวเรา เพราะเราเป็นคนพูดคุณลองไปสังเกตสิ ถ้าช่วงนี้คุณไม่มีเงินหรือเงินขาดมือหรือทำไมไม่ เพราะที่ผ่านมาคุณมีความคิดหรือคุณมี mindset หรือคุณเผลอพูดอะไรที่คุณจะบอกว่าคุณไม่เอาเงินแล้วหรือเปล่า อ่า นี่คือด่านแรก นี่คือด่านแรก แค่อยากเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายคุณจะไปเที่ยวอ่ะ คุณก็ต้องใช้เงิน เพราะถึงบอกว่า mindset เราอ่ะ มันไม่ได้ผิดหรอก คุณอาจจะไม่ต้องบอกว่า เออ อยากรวย แต่คุณแค่อาจจะต้องบอกว่า โอเค ชีวิตฉันยังจะต้องการเธออยู่นะ เงินจ๋า โอเคปะ ถ้าคุณบอกว่าพอแล้ว ไม่เอาแล้ว ชีวิตนี้ ไปค่ะ มันจะไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณบอกว่าพอแล้ว เขาก็ไม่มา โอเคปะ เก็ตก่อนนะ ห้ามดราม่า เพราะว่าอันเนี้ยเรามาพูดกันแบบตรงๆอ่ะ เออ เอาตรงๆเลย จากประสบการณ์ของป๊อปเลย ป๊อปเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้น เพราะเป็นคนหนึ่งที่อยากรวยแต่ไม่กล้าพูดว่าฉันอยากรวย เพราะเป็นคนหนึ่งที่อยากได้เงินน่ะ แต่ไม่กล้าบอกว่าอยากได้เงิน เพราะเป็นคนนั้นจริงๆ เมื่อก่อนทำงานกราฟิก เขาเป็นสายกราฟิกใช่ไหม ว่าสายกราฟิกน่าจะคล้ายๆกัน ก็คือเวลาที่เราทำงาน เวลาเราทำงานเรามีฝีมือเราทำงาน แต่คนชอบจะเอางานมาให้เราแล้วก็ทำฟรี อ่า แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ฟรีทุกคน แต่หมายความว่า ว่าจะเป็นคนหนึ่งที่เกรงใจในการคิดราคา ว่าทำโลโก้ให้หน่อย อ่า คิดราคาเท่าไหร่ อารมณ์เพื่อนกัน เขาก็จะแบบว่า เออ ไม่เป็นไร มึงแล้วแต่จะให้ละกัน แล้วมันก็ไม่ให้ค่ะทุกคน แล้วคุณก็จะเป็นแบบเนี้ย คุณก็จะเจอแต่คนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น กล้าพูดค่ะว่าตัวเรามีค่ามีราคา กล้าบอกค่ะว่า งานที่เราทำมันต้องแลกมากับเงิน กล้าบอกเขาว่าเงินก็คือชีวิตเหมือนกัน เราเองก็ต้องกินต้องใช้ อันนี้คือ mindset แรกก่อน เราต้องกล้าก่อน เพราะถ้าคุณไม่กล้าใครก็ทำอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งเงินจะเข้ามาหาคุณอยู่แล้วว่ามันยังหลุดลอยไปอยู่ตรงหน้า เคยไหม เออ เกริ่นนานไปหน่อย แต่อยากสิ่งแรกก่อนค่ะ คุณต้องปรับ mindset นี้ก่อนนะ ถ้าคุณรู้สึกว่า โอเค ฉัน ฉันก็ได้อยู่แล้วอะ ฉัน ฉันบอกว่าฉันพอแล้วอะ ก็ ฉันก็พอแล้วอะ ฉันก็ไม่ได้มี คือฉันไม่มีเงินฉันก็อยู่ได้ คลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ พูดตามตรงนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ยังไงเหรอครู ยิ่งใช้ยิ่งรวย เออ แต่ก่อนอะ ว่าเป็นคนใช้ ไม่ใช่แต่ก่อน ทุกวันเนี้ยว่าเป็นคนใช้เงินเก่ง หาเงินตลอด หาจนเหนื่อย หาจนแบบ หาจนเหนื่อย หาจนรู้สึกว่า อะไรวะ ไม่มีอีกแล้ว ขาดอีกแล้ว อะไรเงี้ย แล้วมันก็ไปสะดุดอยู่คำหนึ่งว่า มีอยู่คนนึง น้องบ๊อบเคยเหมือน เหมือน เหมือนปรึกษาตอนช่วงที่แบบว่า แบบช่วงเครียดเยอะๆอะ ก็ปรึกษาเขา เขาบอกว่า เออ สงสัยพี่ป๊อปเนี่ยน่าจะเป็นไทป์แบบยิ่งใช้ยิ่งรวย เขาก็ เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอ ยิ่งใช้ยิ่งรวย แต่เราก็ไม่ได้คุยกันค่ะ จนมันบังเกิดเกิดขึ้นมาที่ ChatGPT ต้องยกความดีความชอบให้เขา แล้วมันก็แวบมาอยู่วันหนึ่งก็แวบมาว่า เออ มันเคยมีคนพูดคำนี้ ยิ่งใช้ยิ่งรวยแล้วมีด้วยเหรอ ป๊อปก็ ไปถาม ChatGPT ค่ะ คือแวบขึ้นมาปึ้ง ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เราก็ต้องไปค้นข้อมูลเยอะมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคือศาสตร์อะไร มันคือเรื่องอะไรเหรอ มันมีแบบนี้จริงๆเหรอ แต่พอมี ChatGPT อ่ะ ป๊อปแค่พิมพ์ถามเขา ป๊อปพิมพ์ถามแค่นี้เองนะ คำว่ายิ่งใช้ยิ่งรวยเนี่ย มันมีอยู่จริงเหรอ บน เอ่อ โลกใบนี้ มันมีกฎข้อไหน หรือแบบเรื่องการเงินอะไรที่ ที่สอนเรื่องนี้อะไรเงี้ย และมันก็ทำให้ เออ ใช่ แบบนี้แหละ นั่นแหละ มันถึงกลับมาเล่าให้พวกคุณฟังได้ อ่า ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน อันนี้เป็นวันแรกนะ ซีรีส์แรก คลิปแรก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแค่ เอ่อ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม แต่ถ้าคุณชอบ อย่าลืมแชร์ แล้วก็ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วย อ่ะ ไปค่ะ อ่า ซีรีส์แรกวันนี้ก็เบาๆนะคะ สิ่งแรกก่อน สิ่งที่บ๊อบอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนก็คือ โห ฉันมีสไลด์อะ คิดดู ฉันชอบมากเลยอะ เออ มันมี เอ ไอ ทำสไลด์ เงินคือพลังงาน อันนี้เราต้องเคลียร์กันก่อนนะ คุณต้องเคลียร์ก่อนนะ เงิน เงินที่เรา เงินที่เราตามหาหรือทุกคนวิ่งไล่ตามเนี่ย เนี่ย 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 เงินเนี่ย มันก็คือพลังงานค่ะ แค่มันจับต้องได้ อ่า มันคือพลังงานที่เราเอาไว้หมุนเวียน ก่อนอื่นคุณแค่เข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าเงินคือพลังงาน คุณต้องปรับ mindset เงินไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่สิ่งของ อ่า เงินคือพลังงาน เงินไม่ใช่ตัวเลขค่ะ คุณเชื่อไหมว่าแต่ก่อนตอนบ๊อบเริ่มเรียนกฎแรงดึงดูด ครูเขาพูดว่าจักรวาลไม่รู้จักหรอกว่าอันไหน ห้าบาทน้อย ห้าล้านมาก บ๊อบก็งงว่าอะไรวะ จนมันก็มาเรื่อยๆค่ะ จนอ๋อ เพราะมันคือพลังงานค่ะ เขารู้แค่ว่ามันคือพลังงานดี ถ้ามีห้าล้านคือพลังงานดีถูกไหม เรารู้สึกปลื้มปริ่มถูกป่ะ เรารู้สึกพอใจกับห้าล้านนะ พอบอกห้าบาท เราก็รู้สึกแบบน้อยจัง อันนี้คือความรู้สึกของมนุษย์ค่ะ ที่เอาไปแตะกับปริมาณกับจำนวนเงินนั้นๆ ซึ่งเขาไม่รู้อะค่ะ เขาไม่รู้จักรวาลเขาไม่รู้ว่า ว่าห้าบาทมันมาก เอ้ย มันน้อย คุณไปดูเด็กดิ ถ้าคุณให้เงินห้าบาทของเขา โอ้ เด็กสมัยนี้ห้าบาทก็น่าจะไม่พอใช่ไหม ถ้าคุณให้เงินห้าบาทกับเขา แต่เขาดีใจมาก ดีใจเหมือนเราที่มีเงินห้าล้าน เท่ากับเด็กคนนั้นมีเงินห้าล้านในใจ มันคือความรู้สึกค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณสามารถเปลี่ยนเงินห้าบาทให้เท่ากับเงินห้าล้านได้ด้วยความรู้สึกและนี่คือพลังงาน พอเขารู้สึกว่าการที่คุณคุณมีห้าบาทเหมือนคุณแบบดีใจมากๆ เขาจะเริ่มทำงานทันที อ่า งงไหม ให้เคลียร์แค่นี้ก่อน ให้เข้าใจก่อนว่ามันคือพลังงาน ถ้า ถ้าทั้งหมดที่บ๊อบพูดมาแล้วคุณไม่เข้าใจกลับไปที่ ChatGPT ค่ะ แล้วให้เขาอธิบายให้คุณฟังว่าอะไรคือพลังงานจากเงิน แล้วเงินเป็นพลังงานยังไง อ่า อ่ะ เสร็จแล้วสเต็ปถัดไป เดี๋ยวก่อน ไปยังไงก่อน <laughs> อ่ะ โอเค ถูกใช่ไหม ถูก โอเค ฉันก็ตื่นเต้น อ่ะ รู้สึกอย่างไรเวลาใช้เงิน ความรู้สึกคือสิ่งสำคัญในการดึงดูดค่ะ แต่ก่อนอ่ะ คุณจะลอง คุณลองสังเกตก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินในบัญชีของเราใกล้จะหมด แล้วคุณรู้ว่ามันมีรายจ่ายรอคุณอยู่อีกหลายอย่างเลย คุณจะไม่กล้าใช้เงิน แล้วพอคุณไม่กล้าใช้เงินก้อนนั้น แล้วคุณลองสังเกตสิว่าอีเงินก้อนนั้นมันจะมีทางไหลออกไปทางอื่น โดยที่เราอะพยายามประหยัดแล้วนะ เราพยายามไม่ใช้แล้วนะ แต่มันยังมีเหตุต้องใช้ตลอด เออ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกการบ้านของคลิปนี้คือให้คุณเริ่มสังเกตตัวเอง รู้สึกอย่างไรเวลาใช้เงิน ถ้าคุณใช้เงินจากความกังวล อ่ะ ถ้าคุณใช้เงินจากความกังวลนะ ถ้าคุณใช้เงินจากความรู้สึกกลัวว่ามันจะหมด กลัวว่ามันจะมาไม่ทัน กลัวว่าเดี๋ยวจะถ้าไม่มีต้องแย่แน่เลย อ่ะ ถ้าคุณกำลังกังวลอยู่แสดงว่าตอนเนี้ยเราต้องเริ่มปรับพลังงานเงิน เออ จริงการบ้านมีแค่นี้ คุณแค่ลองสังเกตดูว่า แล้วคุณก็เขียนไว้ก็ได้ค่ะ ว่าเวลาที่คุณใช้เงินแล้วคุณรู้สึกยังไง มันมีแค่สองอย่างค่ะ รู้สึกแฮปปี้สนุกจังได้ใช้เงิน กับสอง ไม่อยากใช้เลยไม่กล้าใช้แต่มันต้องใช้จริงๆ อยู่ในความกังวลเวลาใช้ใช้เงิน คุณแค่ทำสถิติตัวเองมาค่ะ ว่าตอนที่คุณใช้เงินน่ะ คุณรู้สึกยังไง อ่า เพราะมันมีผลกับการที่เงินจะเข้าบัญชีเรามากหรือน้อย โฟลว์หรือไม่โฟลว์ เออ อ่า นี่การบ้านแรกนะ ความรู้สึกสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเทียบกับพลังงานตะกี้ที่บ๊อบบอกอะ ถ้าคุณมี ห้า บาท แล้วคุณใช้อย่างแฮปปี้มากเลยที่คุณแบบไม่ได้สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่คุณรู้แค่ว่าคุณมีความสุขกับการใช้ ห้า บาทนั้น แค่นั้นก็เหมือนคุณได้ใช้เงิน ห้า ล้านเหมือนกัน แต่กลับไปก่อน กลับไปที่ว่ารู้สึกยังไง เอาความรู้สึกจริงๆก่อน เอาความรู้สึกจริงๆว่า เอ่อ ไป ไปซื้อ อ่า ไปจ่ายค่าไฟ จ่ายค่าไฟ แล้วตอนได้ตอนจ่ายค่าไฟรู้สึกยังไง ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้น แล้วก็เรคคอร์ดไว้ค่ะ อ่า มีผลมาก อ่ะ ไปต่อ เงินเท่ากับพลังงานค่ะ ที่บอพูดตะกี้ว่าทำไม อ่า เราถึงจะต้องถามตัวเองเวลาที่เราได้จ่ายเงินออกไปว่าเราแฮปปี้ไหม มีความสุขไหม หรือว่าเรากังวล เพราะมันคือพลังงานที่คุณจ่ายพลังงานแบบไหนออกไป <laughs> มันจะ จะกลับพลังงานแบบนั้นมาหาคุณ คุณเข้าใจไหม ถ้าคุณจ่ายพลังงานแบบตอนที่คุณใช้เงินออกไปแบบมีความสุข เงินจะกลับเข้ามาหาคุณง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณจ่ายพลังงานนั้นออกไปแบบตอนที่คุณกัง- กังวลมัน เงินเหมือนคุณกำลังบล็อกทางเข้าของเงินของตัวเอง เพราะเงินคือพลังงานหมุนเวียน คุณลองสังเกตสิ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ตังค์ เราจะเก็บเงินก้อนนั้นไว้ เราไม่ยอมใช้ สุดท้าย เงินก้อนนั้นก็ไม่เหลืออยู่ดี เราเก็บเงินได้ค่ะ แต่เราต้องเก็บในวิธีทำให้มันหมุนเวียน อ่า ค่อยๆไป พลังที่ต้องหมุนเวียน เงินคือการหมุนเวียนค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีออก ออกไปก่อน แล้วมันถึงจะกลับเข้ามา ออกมากออกน้อยแล้วแต่ แต่มันต้องออก คุณต้องปล่อยให้มันไหลออกไปค่ะ มันต้องหมุน มันจะโฟลว์กลับเข้ามาแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณกักมันไว้ คุณเก็บมันไว้ แล้วคุณคิดว่ามันจะเก็บได้ คุณกำลังคิดผิด เพราะมันเป็นตัวที่ทำให้คุณแบบ มันฝืนอะ มันต้านอะ มันมีเรื่องต้องใช้อะ คุณอยากได้อะ คุณเศร้าอยู่อะ แต่ว่าคุณไม่กล้าใช้มันอะ แสดงว่าความรู้สึกมันเป็นลบถูกไหม อ่า วันนี้แค่ให้คุณเข้าใจเรื่องพลังงานหมุนเวียนของเงินก่อน แล้วคุณแค่ตาม ตามตัวเองให้ทันว่าตอนที่คุณใช้เงินคุณรู้สึกยังไง อ่า อ่ะ ไปต่อ กฎของการไหลเวียนของเงินค่ะ อ่า พลังงานเงินเนี่ยจริงๆอ่ะมันเหมือนน้ำ อ่า พลังงานมันเหมือนน้ำ มันต้องเคลื่อนไหวค่ะ มันเหมือนบ่อ บ่อปลาคาร์ฟคุณอะ บ่อปลาที่มันจะต้องมีน้ำหมุนเวียนอะ เงินก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เออ มันจะต้องไหล ออก ออกมากออกน้อย ไม่เป็นไร ออกน้อย ก็ยังดีอะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเก็บมันไว้ แสดงว่าคุณจะต้องให้มันออกไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันจะวนกลับเข้ามา มันจะไม่มีเพิ่มค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเก็บอย่างเดียว มันคือการบล็อกช่องทางเข้า แล้วมันจะไม่มีทางเข้า มันจะมีแต่ทางออก อันเนี้ยคือ คือสัจธรรม <laughs> ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเก็บเงินแล้วคุณจะเก็บได้ มันเก็บไม่ได้ ลองดูก็ได้ ว่าป๊อปลองมาหมดแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ เราจะไม่ใช้ก้อนนี้ เราจะเก็บเอาไว้ แล้วมันก็ไม่มีทางเข้าเหมือนกัน มันไม่มีทางออก เข้ากับมันก็ไม่มีทางเข้าเหมือนกัน ถ้าคุณเข้าใจกฎของการหมุนเวียน เข้าใจพลังงานของเงิน อ่า ถ้ากักไว้มันจะเน่า มันจะเสื่อม <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง อ่ะ ทีนี้เงินคือกระจกสะท้อนตัวเราค่ะ นี่คือเรื่องจริง พลังขอบคุณเงินจะไหลมาเบาๆ ทุกครั้งที่คุณใช้เงินจับจ่าย ให้คุณขอบคุณเสมอ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าเป็นพอแล้ว มันจะอยู่ระดับกลางๆค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกขาดแคลน นั่นคือพลังงานของการขาด กังวลจะไม่มา รู้สึกเงินจะหมดอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือพลังงานของการขาดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น อ่า เพราะฉะนั้นกลับไปแค่สังเกตสำรวจความรู้สึกก่อน แล้วคุณจะเห็นกระจกสะท้อนการใช้เงินของตัวเอง คุณจะเข้าใจกับมันว่า อ่า เวลาที่คุณแฮปปี้อ่ะ คุณใช้มีเงินแล้วคุณใช้เงินน่ะ คุณจะขอบคุณ คุณจะรู้สึกแฮปปี้มีความสุข แต่พอตอนที่คุณไม่มี แล้วคุณต้องใช้เงิน คุณจะรู้สึกทุกข์มาก มันมีอยู่แค่สองอย่างนี่แหละ มันจะสะท้อนอยู่แค่นี้ อ่ะ สุดท้ายนะคะ อ่า แค่คลิปนี้นะ กลับไปดูว่าคุณใช้พลังงานแบบไหน อ่า เป็นพลังงานขาด พลังงานความกลัว พลังงานไม่เติบโต พลังงานรู้สึกกลัวจะหมดไหม หรือคุณใช้ด้วยพลังงานแฮปปี้ ความเชื่อใจว่าเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามา อันนี้สำคัญมาก มีแค่สองอย่าง กังวลกลัว กับเชื่อใจว่ามันจะกลับมา เพราะถ้าคุณเข้าใจว่าเงินคือพลังงาน คุณจะรู้ว่ามันคือมุมแมลง คือคุณโยนออกไปปึ้ง มันก็จะกลับเข้ามาหาคุณ โยนออกไปปึ้ง มันก็จะกลับเข้ามาหาคุณ อ่า อันนี้เราต้องไปเคลียร์เรื่องนี้ก่อน เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ จะเล่า จะให้คุณแค่เคลียร์และเข้าใจมันว่าเงินคือพลังงาน แล้วมันหมุนเวียนตลอดเวลา สิ่งแรกคือคุณต้องไป list ตัวเองก่อนว่าเวลาที่คุณใช้เงินออกไป คุณรู้สึกอะไร แค่นี้ และเดี๋ยว อ่า คลิปสองนะคะ รอติดตาม อย่าลืมถ้าชอบกดติดตามหรือแชร์ไว้ให้ด้วย อ้อ อีกนิดนึงก็คือขอคำขอบคุณนะคะ เพราะว่ามันจะเข้มข้นมาก มันจะลงลึกมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าจะสอนอะไรบ้างนะ คลิปนี้ขอกำลังใจ ถ้าพวกคุณชอบกันเยอะเนี่ยนะ รับรองว่ามันจะดีฟมาก มันจะลึกมาก ข้อมูลมันจะเยอะมาก คือพอเป็น เป็นสายบาโย <laughs> อ่ะ โอเค สำหรับจุดเริ่มต้น ยิ่งใช้ ยิ่งรวย สเต็ปแรกต้องเข้าใจก่อน เคลียร์ mindset เรื่องการเงิน และเข้าใจว่าเงินคือพลังงาน แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะทุกคน